พักร้อน <laughs> อาศัยพักร้อนใต้ต้นพยุงนะ <laughs> เพราะว่ามันร้อนมากเลย มองนาใกล้เคียงนะ อันนี้ก็คือรั้วที่เป็นแดน ฝั่งขวาที่รกๆก็คือนาเรา ฝั่งซ้าย <laughs> ที่มีน้ำ อันนี้น้ำมันท่วมข้าวมันก็เลยตายเนาะ ที่แปลงขึ้นไป แปลงเหนือขึ้นไปนั้นมันไม่ตาย น้ำไม่เยอะ ก็ยังเยอะ อันนี้นาใกล้เคียงเขาก็ปลูกต้นพยุงไว้นะคะ ตามคันนา นู่นนะคะ มองขึ้นไปมีแท้งสูง มีป่ายางพาราแล้วก็ป่าเต็งรัง รวงข้าว รวงข้าวก็ใหญ่อยู่นะ มาเกี่ยวปีไหนก็ได้แต่เกี่ยวไฮ่นี้แหละ <laughs> ไม่รู้จะสัมพันธ์อะไรกับไฮ่นี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักสะแงง เก็บผักสะแงง หอมๆ ไปใส่ในรถสักกำหนึ่ง เห็นอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้ นั่นนี่นาคนใกล้เคียง ยังไม่พอเกี่ยวนะตอนนี้นี่ เก็บผักสะแงงกันเถิด ไม่ใช่ นี่ค่ะ ผักสะแงงมันจะเป็นดอกสีม่วงๆ นี่ไงค่ะ ผักสะแงงดอกจะออกสีม่วง หอมไหม หอมเข้าในกล้องเลย เก็บผักสะแงงไปใส่แกงหน่อไม้ หน้าแล้งไปตากไว้เนาะ
บอกเพิ่นว่า เอาโดรนไปพ่นบ่หน้า
ดอกสีม่วงๆ
มาคันนั้น คำนั้น โทรมาก็ได้ว่าซั่น ลูกน้องบ่มีก็บ่เป็นหยัง เฮามีรถดำอยู่ว่าซั่น
ช้างใด
ช้างอันทรัพย์สำเร็จเนี่ย
อ๋อ ก็เลยไปเว้าเพิ่นไว้บ่
เอารถตักรถอันนั้นขวดขางรถเขา เขาเจ้าจ่มผมเนี่ยว่าซั่น ผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อรถอันนี้ มันหลายปานใดล่ะ จักหมื่นซั่นหรอก ของหน้าเดาลองดูว่าซั่น
มันก็แล่นได้กัน มันรถดำ แล่นขึ้นไปล็อกล้อให้กัน
มันก็ล็อก ล็อกแล้วก็ คันนี้ซื้อใหม่นี่ คันเก่าหั่น มันบ่ดีว่าซั่น อันนี้คันนี้ซื้อมาใหม่ ก็ได้สั่งนั่น เขาแล้วก็จำเงินพร้อมเลย รถมาฮอดมาส่งกันจ่ายกันเลย 400,000 บาท บ่ได้ค้างจักบาทว่าซั่น เอารถอันนั่นไปขวดข้างรถข้างหยัง เขาเจ้าก็ต้องจ่มให้ผมว่าซั่น บัดไปขายมื้ออื่น ก็มันจ่มว่าซั่น เขามาหาผมนี่ไปจ่มว่าซั่น รถมานะครับ รถมันนี่ก็ขวดมันก็สิมีสิ
นี่ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะ หอมผักสะแงง
โอ้ รู้จักว่าเปิดแต่เช้าป่านนี้ มาแต่ตี 3 หมดเลย
<laughs>
เล่นซองตามันขับรถไป
เก็บซอยแหน่ ผักสะแงงได้ส่ำนี้ละ <laughs> แต่ว่ามันปนหญ้านี่แหล้ว ปัญหามัน
ปลอดสารพิษพร้อมเด้นี่
นาเฮาฉีดยาบ่ได้ว่าติ
ครับ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องยา
ดอกไม้ ดอกอันนี้เขาไปทำเป็นไม้ประดับนะ
ถามจ้างโดนแล้วมาเขาเจ้าบ่ให้ฉีดเนาะ โอ้ย
ก็เลยบ่ได้เสียเงิน <laughs> ลำไรบ่ เขาบ่ให้ฉีด เขาก็บ่ได้เสียเงิน คิดเชิงบวกไว้ เขาหล่นมือเพิ่น ซิวน้อยไปหมกได้หมกหนึ่งพุ้นเด้อหั่น ถ้ามีสวิงมาเนาะ จวดเอาบาทเดียว นี่ไง แท็กแท้ สัญญาปลาขอน ปลาซิวขอนเด้อ นี่เด้อ ยัวเยีย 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 หม่องแล้วมันอยู่นี่บัดนี้ น่าสิมาเกี่ยวหม่องนี้เนาะ หม่องแล้ว
ลงอยู่ก่อนหมู่ได้บ่
มาลงหม่องนี้ก็แล้วเลย เฮ้ย ร้อนจริงๆ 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 ร้อนจริงๆ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดแนวใส่ดักไว้เอานกพร้อมเด้อนี่
ใส่
แนว
โอ้ บ่เห็นแห้วเด้หั่นน่ะ
ครับ
แน่
เพิ่นเฮ็ดแนวดักนก
เฉพาะเห็นฮอยตีนคนแม่นหยังวะ ที่แท้เพิ่นเฮ็ดแห้วไว้ถ้าใส่นก
นกมันสิมากินปลาขอนเนาะ
นี่มันมาอยู่กกนี่ นี่มีแต่ขี้มันนี่ อยู่นี่
เขาเจ้าได้หลายแล้วนี่ เบิ่งส่ง
ใส่นก
เดี๋ยวก็มาอยู่นี่ คันเฮาบ่เกี่ยวเขาอยู่นี่
โอ้ มันก็มาบินเบิ่มเบิ่มมาเลยเลย
ครับ
แม่น โอเคนะคะ ขอบคุณนะที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะ ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แดดร้อนมากเลย โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ